แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ น้ำยานางข้นๆเลย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวเห็ดบ่ทันใส่พี่น้อง นี่ เห็ดขอนขาวของเรา อันนี้ลูกโดดเด้อพี่น้องลูกโดด อันนี้ลูกโดดอันนี้เห็ดขอนขาวใส่ลงไปพี่น้อง คิดอยากมาโดนแล้วเมนูนี้ ใส่ลงไปเลย จวดๆแซ่บๆเดี๋ยวผักกระแยงใส่น้ำก้นพี่น้อง ใส่เห็ดลงไปกับไอ้ ลูกโดดไปก่อน เดี๋ยวผักกระแยงค่อยตามลงไปกับผักชะอม โอ้โหยั่วๆเลยพี่น้อง ผงนัวใส่ลงไปพี่น้องผงนัว เอ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้ว เด็กอีกคือเก่าแล้วมื้อนี้พี่น้องก็ได้ เออ เบิ่งที่ละพี่น้องสีสันน่ากินมาก น้ำปลาใส่ลงไปนิดนึงก่อนอย่าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็ม เพราะผมใส่น้ำปลาแดกใส่เกลือลงไปหลายแล้ว อื้อหือ เดี๋ยวซีมเบิ่งน้ำมันก่อนพี่น้องเป็นไดน้ำ ซีมน้ำก่อน โอ้ยสุดยอดเลย เสียบแล้วพี่น้องเสียบแล้วน้ำปลาจะหน่อย เนี่ยจะหน่อยปับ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 พอ คน เอ้ยหิวข้าวเลยเด้อพี่น้องไม่บัดนี้ โอ้กางปลาเข็งวะนี่กางปลาแดกกางปลาแดกออกก่อน นี่พี่น้อง กางปลาลาปลาเข็ง ใส่ปลาแดกนัวๆเลย ไป ใส่ผักกระแยงลงไปบัดนี้พี่น้อง ผักกระแยงแน่ ชะอมแน่นี่ชะอม นี่ผักกระแยงลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย นะ ไปพี่น้อง ขึ้นโต๊ะครับผม ไปกินข้าวนำกัน สวัสดีครับ มามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันบัดนี้โอ้ยคนอายทวนๆเลยพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเมนูนี้ มาแต่ยามเบ็ดเด้อพี่น้อง มานบ่มานรอติดตามทางคลิปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งอันนี้ข้าวสองห่อพี่น้อง มาแต่ยามเบ็ดดึกๆเบิ่งหั่นน่ะสามทุ่ม มาพี่น้องมา รอบเดึกคือเก่าล่ะผมคนเวียกหลาย อืม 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 ได้การเลยพี่น้อง อืม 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 อืมลูกโดด ลูกโดดก็มีเลยพี่น้อง แต่อย่าอย่าไปล้อเล่นนะพี่น้องกับลูกโดดนี่เผ็ดแห้ง อืม บัวแซ่บคักพี่น้องลูกโดดมากินเท่านึง อืม อนุญาตใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ อืมผักขะแยง อืมหอม อืม อืม กลางปลาแดก กลางปลาแดกหน่อย ผมไม่ได้กรองออกพี่น้องก็เลย ต้องระวังกลางปลาแดกหน่อยน้ำเนี่ย อืม เขาเอิ้นหน่อไม้ทุบ หน่อไม้เสียน อืม แซ่บ แซ่บนัวครับ หน่อไม้ทุบตลาดเหล้า อืม หาลูกโดดก่อน จัดลูกโดดใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ทุบอีก ยั่วๆเลย กินแบบ แซ่บๆพี่น้องอย่าไปซีเรียส มันมีเหือมีแห้งเห็นงานมีแห้งกินโลดพี่น้องกินอย่าจง อย่าไปหวงปากเจ้าของแนวไหนมันมีแห้งกินโลด อืม บางคนใกล้สิตายแล้วไปหาเนี่ยแซ่บๆมากินมันจะหูกินได้เนาะคนสิตายแล้วเนาะพี่น้อง คนสิตายแล้วหาแนวแซ่บๆมาให้กินมัน มันกินมันกินบ่แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องคนมันโซ่เนาะ ยังว่าซ้ำมีเหือมีแห้งมี ร่างกายสมบูรณ์ หาได้ กินโลดพี่น้องอย่าไปจง อืม ก้างปลาแดก อืม อืม เดี๋ยวหาชื่อไอ้ ตะแกรง กรองน้ำปลาแดกออกก่อนพี่น้องมันเพราะว่าเวลากินนะสิเขาสิบ่ต้องเครื่อง เครื่องไอ้ เครื่องไอ้ก้างปลาแดก มันปักเหงือกปักแขวเจ้า โอ้ อืม แซ่บจังเนาะ อืม ของสิเบิดสองห่อแล้วแซ่บแห้ง เขายังสมีพี่น้องสองห่อ กันเบิดกับศิลาเลยแหละพี่น้องไอ้ อืมมึงตอน ตอนยั่วๆอืม ต้องกินร้อนๆพี่น้อง สำหรับผมนะ แกงอีหยังก็สร้างกันกินร้อนมันสิมันสิไม่แห้งนะพี่น้อง มันสิ แซ่บ กินเย็นรสชาติมันจะเปลี่ยน อืม เข้าเบิดแล้ว อู้ไปกินเด้อพี่น้องแซ่บคักเมนูนี่ คือสิมาหาบาปูก็ได้นัดบาปูมาบาปูสิพาต้มกิน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวเนาะ มาแต่ยามเบ็ดพี่น้อง ดึกๆสามทุ่มมาแกงเห็ดกับหน่อไม้ มาแต่ยามเบ็ดพอดีหมานบ่หมานเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะลง คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เขียดกระต่ายไว้ผลยามนี่ซื้อมากระต่าย กลัวสิได้ไปใส่ กลัวสิฮอดค่ำเขียดกระต่ายไปครึ่งนึงแล้ว คุ้มบ่คุ้มผมก็ต้องหาเพราะว่าญาติบ่มีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ พี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปูสอนอิสานครับ ไปนะครับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ